สวัสดีครับพี่น้องครับ Fullness of Life ช่องนี้ที่เสริมสร้างชีวิตครับ ช่องรายการของเราเนี่ยก็จะเป็นช่องรายการที่จะใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นจุดในการพัฒนาเสริมสร้างชีวิตคนในทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะเราเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นสัจธรรมความจริงที่มีผลต่อชีวิตของคนอย่างมากมายทีเดียวนะครับ ก็คือใครก็ตามนะถ้าได้รู้ได้เข้าใจได้พบสัจธรรมความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าชีวิตเขาต้องไม่เหมือนเดิมฮะ เพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นจะเสริมสร้างและเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้จำเริญขึ้นนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมก็นำพระคัมภีร์นี้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยจะมีอยู่สองคำถามที่คนมักจะถามอยู่เสมอในพระธรรมปฐมกาลบทต้นๆนี่นะฮะ คำถามหนึ่งเนี่ยนะก็คือว่าคนเนี่ยมักจะสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้าเนี่ยในฐานะที่พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นองค์สัพพัญญูรู้ทุกสิ่งนะพระองค์รู้อยู่ว่ามนุษย์เนี่ยจะล้มลงในบาป และการสร้างความวุ่นวายเกิดขึ้น แต่ทำไมพระเจ้ายังสร้างมนุษย์อ่านี่คือคำถามหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ และอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าคนก็จะถามว่าพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่ควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งนะมนุษย์นั้นก็อยู่ใต้การควบคุมของพระเจ้าในช่วงที่มนุษย์ตัดสินใจทำบาปนี่นะฮะ ก็คือตอนที่เอวาเอื้อมมือไปหยิบผลไม้มากินเนี่ยนะครับ ทำไมพระเจ้าไม่หาวิธีควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะไม่ให้เขาทำแบบนั้นนะ คือถ้าพระเจ้าควบคุมแบบนี้ไว้ มันก็ไม่เกิดปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้นทีหลังเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะ อ่า อันนี้แหละฮะ ก็คือสองคำถามที่คนก็มักจะถามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะปัญหาของมวลมนุษยชาติ ปัญหาของโลกปัญหาสังคมเนี่ยมันก็มาจากมนุษย์ทั้งสิ้นเลยนะฮะอ่ามันก็มีจุดจุดเริ่มต้นมาจากปฐมกาลบทที่สามข้อหกนี่นะฮะอ่าบอกว่าเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดูด้วย ทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากินแล้วส่งให้สามีกินด้วย เขาก็กินเห็นไหมเป็นจุดที่มนุษย์ตัดสินใจไม่เชื่อฟังละ ไปเอาผลไม้ต้องห้ามมากิน ซึ่งตรงนี้แหละฮะที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดปัญหาความบาป ปัญหาการสาปแช่งสิ่งเลวร้ายที่มันบังเกิดขึ้นในโลกนี้นะครับอ่ะก็ คงจะอธิบายกันด้วยความเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็คืออันแรกที่หลายคนถามบอกว่า ในเมื่อพระเจ้ารู้อยู่ว่ามนุษย์เนี่ยจะล้มลงในบาปนะ แต่ทำไมพระเจ้ายังสร้างมนุษย์ขึ้นมา ไม่ต้องสร้างได้ไหม นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ พระเจ้าเนี่ย ที่เราเรียกพระองค์เป็นพระบิดา คือพระองค์มีสถานะเป็นเป็นพ่อเราเลยฮะ มีมนุษย์เท่านั้นนะฮะที่เรียกพระเจ้าเป็นพ่อเป็นบิดา ก็คือเหตุผลง่ายๆของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าคือพระเจ้าที่พระองค์เป็นอยู่แล้ว พระองค์ไม่ต้องมีมนุษย์พระองค์ก็อยู่ได้ พระองค์ไม่ต้องมีอะไรนะ พระองค์ไม่ต้องขึ้นอะไรเลย ความเป็นพระเจ้าพระองค์อยู่ได้ด้วยพระองค์เองนะครับ แต่ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ ถามว่าพระเจ้ารู้ไหมว่า สุดท้ายแล้วมนุษย์นั้นก็จะ ล้มลงในบาป นะ ก็แน่นอนความเป็นพระเจ้าพระองค์มีความเป็นองค์สัพพัญญูรู้ทุกสิ่ง พระองค์ย่อมรู้ แต่ในเมื่อพระองค์รู้อยู่แล้ว ทำไมพระองค์จึงสร้างนี่นะฮะ ที่เป็นคำถาม ก็เพราะว่าพระเจ้านั้นปรารถนาที่อยากจะมีสัมพันธภาพกับมนุษย์ ก็คงจะคล้ายๆกับ มนุษย์เราเนี่ยนะฮะ ที่เรา เรารู้อยู่ว่าลูกเราเกิดมาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าลูกเรานั้นจะ สมบูรณ์แบบไหม นะจะครบองค์ประกอบในฝ่ายกายภาพไหม หรือเกิดมาแล้วลูกเราจะกลายเป็นคนดีไหม ชีวิตของเขาจะสร้างปัญหาความวุ่นวายอะไรไหม บางที มันก็เป็นความเสี่ยงอยู่มากมาย แต่สุดท้ายพ่อแม่หลายคนก็ตัดสินใจ ยอมมีลูก ก็เพราะว่าต้องการอยากจะปฏิสัมพันธ์กับลูก อยากจะมีสัมพันธภาพ กับลูก นะฮะ นี่นี่คือจึงเป็นที่มาของ หลักอันหนึ่งที่เราสอนกันในพระคัมภีร์ ว่า พระเจ้าเรื่องราวพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ศาสนาแต่เป็นความสัมพันธ์ การที่เรามาเชื่อพระเจ้าเราไม่ได้เชื่อแบบเป็นศาสนา ไม่ได้มาปฏิบัติกิจทางศาสนา แต่ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ จุดประสงค์สำคัญของพระเจ้าในการที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ คือพระองค์ต้องการมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ พระองค์รู้อยู่ว่ามนุษย์นั้นจะ ล้มเหลว มนุษย์อ่อนแอ มนุษย์ล้มเหลว มนุษย์นั้น ยังไงก็ ไม่มีทางจะเหมือนพระเจ้าได้ นะ แต่ว่าพระเจ้าก็ยังยินดี ที่จะสร้างมนุษย์ และพระองค์ก็จึงมีแผนหลายๆอย่างที่จะรองรับกับปัญหาของมนุษย์ เห็นไหมฮะ ดังนั้นเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปเนี่ย ก็จะเห็นว่าพระเจ้ามีแผน ของพระองค์ในการรองรับกับปัญหาต่างๆของมนุษย์ เพื่อจะช่วยมนุษย์ด้วยนะครับ นะ ดังนั้นถ้าสรุปง่ายๆในประเด็นนี้นะฮะ ถามว่าพระเจ้ารู้ไหมรู้ฮะ ทำไมพระเจ้าจึงสร้างมนุษย์ก็เพราะว่าพระเจ้าปรารถนาที่อยากจะมีสัมพันธภาพกับมนุษย์ นะ สัมพันธภาพความสัมพันธ์ เป็น หัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ในพระคัมภีร์เนี่ยจึงพูดเสมอพูดไว้เยอะเหลือเกินนะ เราทั้งหลายต้องเข้ามาสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าในสมัยพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าก็พูด เมื่อพระเยซูมาบังเกิดในโลกนี้พระองค์ก็พูด บอกว่า ให้เรานั้นเข้ามาสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้า นะ ในสมัยพระคัมภีร์เดิมนั้น ก็ความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็ต้องเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นความบาปยังไม่ได้ถูกจัดการแต่พระเจ้ายังไงก็ตามพระเจ้าก็เรียกร้องให้คนของพระเจ้านั้นได้มีความสัมพันธ์ดำเนินชีวิตอยู่กับพระเจ้าในความบริสุทธิ์ชอบธรรมเพื่อจะสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าให้มากขึ้นนี่นะครับ มาในสมัยพระคัมภีร์ใหม่เนี่ย เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าก็เรียกให้เราเข้ามาสัมพันธ์กับพระเจ้าสมัยพระคัมภีร์ใหม่นั้นความบาปได้ถูกจัดการแล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์นั้นพระเจ้าจึงเรียกให้เราเข้ามาสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าให้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะที่พระเยซูพูดไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าเนี่ยนะฮะเรื่องเถาองุ่นนะแขนงองุ่นเถาองุ่นเนี่ยนะครับ ว่าเราทั้งหลายก็จะต้อง เป็นเหมือนแขนงที่ต้องติดอยู่กับเถาองุ่น อ่าก็คือเราต้องสัมพันธ์ใกล้ชิดและก็ติดสนิทอยู่กับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างใกล้ชิด การเป็นคริสเตียนเนี่ยถ้าไม่เข้าใจเรื่อง หลักความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยเราก็จะไม่ต่างกับการเป็นคริสเตียนศาสนาที่แค่มา ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าบนกิจกรรม หรือปฏิบัติกิจ ทางศาสนา ให้จบๆไปอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ในพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้นพระเจ้าไม่ได้ต้องการ พระเจ้าไม่ต้องการรูปแบบไม่ต้องการกิจกรรมอะไรต่างๆที่มันเป็นรูปแบบอย่างนั้น แต่พระเจ้าต้องการสิ่งที่เราทำแล้วมันมาบนความสัมพันธ์ คริสเตียนจึงต้องมีกิจกรรมในเชิงที่ทำให้เราได้สัมพันธ์กับพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆนะการได้อธิษฐานได้อ่านพระคัมภีร์ได้เฝ้าเดี่ยวได้นมัสการพระเจ้ามาโบสถ์เข้าแคร์การได้ทำอะไรที่ทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้ามากๆเนี่ยนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราได้ทำนะครับนะ ก็สรุปง่ายๆประเด็นนี้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์นะพระเจ้าปรารถนาให้เราได้สัมพันธ์กับพระองค์นั่นเองนะครับนะ และก็ ประเด็นที่สองที่ ที่คนถามนะครับ ก็คือว่า ในปฐมกาลบทที่สามข้อที่หกเนี่ยที่เป็นเหตุการณ์ที่ เอวาไปหยิบผลไม้ต้องห้ามมากิน ไม่ได้กินแค่คนเดียวด้วยส่งให้สามีกิน และก็นำมาสู่ปัญหาความบาปที่เกิดขึ้น ต่อมวลมนุษยชาติโลกวุ่นวาย นะ อะไรสารพัดอย่างที่มันเป็นสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นมันก็มาจากผลของตรงนี้แหละฮะ ก็คือคนเขาก็ถามว่า ในเมื่อพระเจ้าก็ควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่ง เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์พระเจ้าก็ควบคุมเหนือมนุษย์อยู่แล้ว ทำไมพระเจ้าไม่หาวิธีควบคุมอะไรสักอย่าง ที่จะไม่ให้มนุษย์ ได้กระทำสิ่งที่ผิด นะหรือคิดแบบตรรกะชาวบ้านง่ายๆเลยก็ได้ ขณะที่เอวากำลังเอื้อมมือไปหยิบผลไม้ต้องห้ามมากินนี่นะ ทำไมพระเจ้าไม่ จัดการอะไรสักอย่างเช่นอาจจะหา ไม้อะไรสักอย่างฟาดพวกเข้าไปที่ข้อมือสักทีได้ไหมเพื่อที่เขาจะไม่ต้องไปทำแบบนั้นจะได้จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาวุ่นวายตามมาทีหลังนี่นะครับ เอาละครับตรงนี้เนี่ยมันมีจุดอธิบายแบบนี้ฮะก็คือว่า มันมีคำคำหนึ่งนะคือคำว่าเสรีภาพ ถ้าเราเข้าใจจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ยเราจะเข้าใจคำว่าเสรีภาพได้ดีครับ คือพระเจ้าสร้างมนุษย์มาแบบให้มีเสรีภาพ ไม่ได้สร้างแบบเป็นหุ่นยนต์ที่มีกลไกการควบคุม บังคับนะกดปุ่มซ้ายหันขวาหันเดินหน้าถอยหลัง นี่คือหุ่นยนต์ฮะ ถ้าพระเจ้าสร้างแบบนั้นเราก็ยุ่งเหมือนกันครับ ที่เราจะทำอะไรก็ต้องให้พระเจ้า คอยกดปุ่มควบคุมเอานะซึ่งจริงๆพระเจ้าได้สร้างเรา ให้มีความพิเศษมากกว่านั้นและเป็นสิ่งที่ดีด้วยก็คือให้เสรีภาพ ก็คือว่าเสรีภาพคือให้เราตัดสินใจเองได้คิดเองได้นะ ทุกอย่างเนี่ย เราจึงเห็นในปัจจุบันเนี่ยว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราจะสามารถคิดเองและตัดสินใจเองนะแต่ภายใต้การคิดเองตัดสินใจเองนี่นะครับ มันก็ มาจาก ความรู้ความเข้าใจ และก็มีจิตสำนึกที่ เป็นตัว ช่วยในการตัดสินใจ นี่นะครับ ดังนั้น ตรงนี้คือสิ่งที่มนุษย์แตกต่างจากสิงสาราสัตว์แน่นอนแตกต่างจากสิ่งอื่นก็คือว่า มนุษย์นั้น ถูกใส่ไว้ด้วยความรู้ความเข้าใจและการและจิตสำนึก ที่คอยช่วยตัดสินใจ นะครับ หมายว่ามนุษย์นั้นสามารถมีความรู้ นะ แล้วก็มนุษย์สามารถรู้อะไรได้สารพัดเยอะแยะเต็มไปหมดนะอยู่ที่เราจะสรรหาความรู้แบบไหนยังไงนะ และความรู้ เหล่านั้น มันก็นำมาสู่ความเข้าใจ ที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในให้เรารู้ว่า สิ่งไหนเป็นแบบไหน ดีไม่ดี ถูกผิด ดีชั่ว ใช่หรือไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นความเข้าใจที่มนุษย์ มี นะความรู้และความเข้าใจ และก็สิ่งที่ช่วยมนุษย์อีกชั้นหนึ่งคือจิตสำนึกที่คอยช่วยเราในการตัดสินใจนะนั่นหมายถึงว่าเมื่อเรารู้และเข้าใจแล้ว ตอนนี้เวลาเราจะตัดสินใจอะไร จะมีจิตสำนึกคอยกระตุ้น เตือนให้เรารู้ว่าให้เราตัดสินใจให้ถูกต้องเหมาะสม เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ที่เหลือมันก็เป็นการเลือกของเรา การเลือกว่าเราจะเลือกตัดสินใจแบบไหน เรารู้เราเข้าใจแล้ว เราจะเลือกตัดสินใจแบบไหนนะบางคนจะเห็นใช่ไหมครับ บางคนนั้นรู้ รู้ทั้งรู้ เข้าใจอยู่ แต่ฉันยินดีที่จะเลือกตัดสินใจแบบนี้ เพราะฉันชอบอย่างนี้ นี่ไงฮะเขาเรียกว่าการเลือกที่จะตัดสินใจ เขาเรียกว่าตัดสินใจตามใจนะโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงจิตสำนึกที่มันกำลังบอกว่าเฮ้ยอย่าทำแบบนี้นะ มันไม่ใช่นะ ไม่ถูกนะ ไม่ควรเลยเนี่ยนะฮะแท้ที่จริงแล้วการที่เราเลือกตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยนะครับ ดังนั้นกรณีของอาดัมเอวาเนี่ยนะฮะนั่นก็คือพระเจ้าก็ให้เขามีความรู้มีความเข้าใจไว้แล้ว เพราะพระเจ้าบอกไว้หมดว่าผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้หมดนะ ยกเว้นต้นเดียวอยู่กลางสวนนั่นแหละอย่านะเนี่ยพระเจ้าบอกเป็นความรู้เป็นความเข้าใจที่พระเจ้าให้กับเขาแหละดังนั้นการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาต้องเลือก แล้วเผอิญว่าเขาเลือกที่จะตัดสินใจไม่เชื่อฟัง ตัดสินใจตามใจตัวเอง ตัดสินใจไปฟังเสียงของฝ่ายตรงข้ามศัตรูฝ่ายตรงข้ามพระเจ้านะก็คือมารนะเนี่ยพี่น้องต้องระวังดีๆครับหลายครั้งที่เราคิดและเราตัดสินใจอะไรเนี่ยแทนที่เราจะฟังเสียงพระเจ้า เราไปฟังเสียงฝ่ายตรงข้าม ก็คือเสียงฝ่ายตรงข้ามพระเจ้าเนี่ยมันมันจะมันมันจะเป็นเสียงที่มาหลอกมาล่อเราเรื่อยๆ บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่เรารู้เห็นประจักษ์ชัดว่ามันผิด และหลายคนก็ตัดสินใจบนสิ่งที่มันผิด แต่บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเนียนๆ ที่มันมันก็มีกลยุทธ์ในการที่จะหลอกล่อความคิดหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแบบเนียนๆ และให้เราตัดสินใจแบบเนียนๆ โดยที่เรานั้นก็หลงกลมันเป็นกลยุทธ์ที่มันมันหลอกล่อเรา ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังพอสมควรเลยฮะนะพี่น้องนะครับ ก็สรุปได้ง่ายๆว่าประเด็นนี้นี่นะฮะก็ก็คือว่าพระเจ้าถ้าพระเจ้าจะควบคุมพระเจ้าก็ทำได้ นะถ้าพระเจ้าจะทำอะไรสักอย่างไม่ให้เอาไม่ให้อาดัมเอวาเนี่ยนะไปหยิบผลไม้มากินพระเจ้าก็ทำได้หมด แต่พระเจ้าไม่ทำเพราะพระเจ้าถือว่าให้เขามีเสรีภาพเขาตัดสินใจเองนะ ถ้าเขาตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้าก็บอกไว้แล้ว เขาก็จะกินผลแห่งพระพร พระพรสิ่งดีก็จะมีในชีวิตของเขา แต่ถ้าเขาตัดสินใจไม่เชื่อฟัง ผลร้ายมันก็จะเกิดขึ้น นี่นะฮะ ดังนั้น ถามว่าทุกวันเนี่ยคริสเตียนเรารู้ไหม ว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราได้รับผลแห่งพระพรอย่างไร รู้ฮะคริสเตียนมากมายรู้ และรู้ไหมว่าถ้าเราตัดสินใจไม่เชื่อฟังพระเจ้า เราจะได้รับผลในทางร้ายแบบไหนรู้คริสเตียนรู้หมด สิ่งที่เรารู้ มันจึงนำมาสู่การที่เราตัดสินใจเลือก นะ เมื่อเราเลือก การเชื่อฟังพระเจ้าตัดสินใจบนสิ่งที่ถูกต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ยมันคือผลแห่งพระพร แต่เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจไม่เชื่อฟัง มันก็คือ ผลแห่งการสาปแช่ง นะ ถ้าพี่น้องไปศึกษาในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดก็จะเห็นทั้งบทเลย ที่พระเจ้าพูดถึงฝั่งหนึ่งคือผลพระพรแห่งการเชื่อฟัง ฝั่งหนึ่งคือผลชีวิต แห่งการไม่เชื่อฟัง นะ ดังนั้น การตัดสินใจจึงมีผลมากๆฮะ ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับว่า เวลาเราจะคิดจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะ เราใช้หลักพระคัมภีร์เป็นมาตรฐานวัดในใจเรา เพื่อเราจะสามารถคิดและตัดสินใจ ได้อย่างถูกต้องดีงามบนหลักพระคัมภีร์ นะเมื่อเราจะคิดจะตัดสินใจสิ่งนี้ เราก็ดูพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์ว่าอย่างไร พระเจ้าว่าอย่างไร นะถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ไปกับหลักพระคัมภีร์ไม่ไปกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเลยก็อย่าไปตัดสินใจแบบนั้นเลยนะแม้เป็นสิ่งที่เราชอบก็ตามอย่าไปตัดสินใจ เพราะท้ายที่สุดมันไม่ได้นำพระพรสิ่งดีมาสู่ชีวิตของเราแต่มันจะนำ ผล ความเลวร้าย เพราะมันมันเป็นผลที่มาจากการที่เราไม่ได้เชื่อฟัง หลักของพระเจ้านั่นเองนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือพี่น้องทุกๆท่านนะครับให้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าได้อย่างถูกต้องดีงามมากขึ้นบนหลักพระคัมภีร์ก็อ่านพระคัมภีร์สม่ำเสมอทุกๆวันนะฮะพระคัมภีร์ก็จะซึมซับอยู่ในจิตใจของเรานะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ